มาดูผ้าเบรกหน้ากันอีกนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าเบรกหน้าของ TOYOTA Crown นะคะ TOYOTA Crown RS 80 นะคะ ถึง 100 นะคะ Crown 80 ถึง 100 ปีนะคะ ปีประมาณ 76 ถึง 80 นะคะ คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ข้อมูลมีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราจะมาวัดกันค่ะ ถ้าลักษณะผ้าเบรกของเราแบบนี้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาวัดดูค่ะ วัดความยาวนะคะ ของจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็หน้ากว้างนะคะ ก็จะรู้โดยทันทีเลยนะคะ ชัวร์ๆเลย เพราะว่าผ้าเบรกนี่เขาจะหน้าตาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราวัดนี่ก็จะยิ่งชัวร์ขึ้นไปอีกนะคะ อ่ะเดี๋ยววัดด้านยาวก่อนนะคะ ซ้ายไปขวานะคะ 120 มิลนะคะ เราวัดลักษณะนี้นะคะ จับเวอร์เนียวัดได้เลยนะคะ ถ้าไม่ แต่เขาชัวร์ๆก็เอาแบบนี้ค่ะ เราเอาชัวร์ๆดีกว่านะคะ 51 นะคะ 51 มิลค่ะ เพราะว่าถ้าหน้าร้านนี้สามารถที่แบบมีตัวอย่างมาก็ประกบดูรู้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าแบบนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนมีตัวอย่างเลย เรารู้ด้วยได้เลยนะคะเนี่ย โอเค 400 บาทนะคะสำหรับชุดนี้